กลับแล้วเหรออารีรัตกลับแล้วค่ะพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันอังคารอ่ะพรุ่งนี้วันหยุดนะพรุ่งนี้ร้านหยุดหนึ่งวันนะก็มาพรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องหยุดพักผ่อนหนึ่งวันพรุ่งนี้วันหยุดเราไม่เป็นไรก็จะมาจะมาทําไมพรุ่งนี้ยูดพรุ่งนี้นอนพักผ่อนไม่ก็มาก็จะมาจะมาทําไมอารีรัตทำความสะอาดไงให้หยุดพักผ่อนหนึ่งวันพรุ่งนี้วันหยุดไม่เป็นไรก็จะมาไง จะมาทำไมพวกนี้หยุดก็มานี่มาทำไมก็มานี่มาทำไมพวกนี้หยุดพวกนี้มาไงแล้วไงก็จะมาไงจะมาถมจะมาไงพี่มาพวกนี้มาเนาะมาาเนะพวกนี้ไม่ต้องหยุดหรอไม่หยุดมาที่มาเหนื่อยเหนื่อยอยากหยุดได้ไหมไม่ก็จะมาเนาะอลิลัส ไปแล้วไปแล้วเหรอไปแล้วคะ่ะพรุ่งนี้วันหยุดไม่ค่ะมาปกติค่ะพรุ่งนี้วันหยุดหลานไม่เป็นไรคะ่ะพรุ่งนี้มาเหมือนเดิม,มอโอเคโอเคอเค่ออริรัตกลับบ้านดีๆจ้า,จา,จา ดีค่ะถูกมายี่สิบค่ะ <jogo Será. S 3> สิบแปดน้จ้ะสวัสดีค่ะหูม้ยี่สิบค่ะสักครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกอะไรบ้างถึก็มีความรู้สึกภูมิใจดีใจค่ะค่ะใ่คืออยากให้คลิปของพี่เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆคนทํางานครับค่ะก็คือได้เป็นแรงบันดาลใจก็คืองานทุกงานทุกอาชีพก็คือให้งานให้เงินเราคือเราต้องยึดในคติของเราคือซื่อสัตย์ขยันอดทนแค่นั้นนะคะเราก็สามารถอยู่ได้ก็คือ ไม่เคยหยุดงานเลยใช่ไหมไม่เคยหยุดที่มีความรู้สึกว่าถ้าเหนื่อยจากงานกลับไปนอนพักผ่อนก็คือหายแล้วก็คือพรุ่งนี้ก็คือเราสามารถเริ่มใหม่ได้แม้ในแจ้างขอร้องยังไงเราก็ไม่หยุดไม่หยุดค่ะไม่หยุดค่ะถ้าหลังจากนี้จะได้หยุดงานไหมไม่หยุดแล้วใช่ไหมหรือไง ก็ต้องดูที่เจ้านายเจ้านายถ้าขอร้องก็คงต้องยอมเจ้านายบ้างก็ได้หยุดพักผ่อนเพราะว่าเจ้านายเป็นห่วงเนาะใช่ค่ะก็เป็นห่วงสุขภาพของเราค่ะอยากให้หยุดพักผ่อนสักสักวันสองวันใช่คืออย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็เจ้านายอยากให้มีสักวันหนึ่งคือว่าถ้าเราไม่เหนื่อยเกินไปเราก็คือไม่หยุดนะ ก็ค <iyorsun? S 1> ือ <poker> ช <ak> ่วงที่อารีรักเข้ามาสมัครงานกับเรานะคะก็จะเป็นช่วงเทศกาลของสงการช่วงนั้นเขาก็เข้ามาสมัครงานแล้วทีนี้เราก็กละว่าเราจะรับเขาเพื่อที่จะทําเป็นแบบ แทนนะคะแปบ๊บเดียวช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะแต่ทําไปทํามาด้วยความขยันของเขามันก็เลยแบบมาตบบต้องใจเราะคะ่ะเราก็เลยทําให้เกิดการแบบจ้างกันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขาแบบทําประจําไปเลยนะคะแล้วถึงเวลาเลอกงานเขาก็ไม่ยอมกลับเขาก็จะเก็บจักรวาดจะเช็ดจะทูอะไรเงี้ยค่ะมาก่อนเขาจะเดินมาทํางานโดยที่ไม่มีรถไม่มีอะไรก็ประมาณเกือบ2กิโลค่าแล้วทีนี้ทางร้านชิ้นปเัเตีแกมีรถจักรยานที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ก็ตัวที่เราถ่ายลงคลิปไปนั่นแหละคะ่ะก<ๆ>็เลยมอบให้อารีรัต ให้ไว้ปั่นทำงานก็เลยได้ใช้มาเป็นทุกทุกวันนะะี้ค่ะถ้าเป็นของอารีลานะคะจะได้ค่าแรนวันละ400บาทค่ะจะมีอาหารทานรีสองมือ้อแล้วก็หนึ่งมื้อของเครื่องดื่มที่อารีล้าจะเลือกก็คือจะเป็นน้ําหวานหรือจะเป็นกอแฟอย่างเงี้ยค่ะวันละนงแก้วก็มีเครื่องดื่มให้ด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะให้เขาเลือกเขามันจะมีร้านที่เราสามารถไปสั่งเอาได้เลยอย่างเงี้ยะคะ่ะให้เลือก ราก็จะเป็นกิจกรรมการทํางานถ่ายของของเราแบบนี้ก็จะเป็นความแบบความซื่อๆตรงๆความโกโก้หลุดๆล้วๆของอนนลิรัตเขาอะไรเงี้ยคะ่ะแล้ววันหนึ่งก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเออลองเอามาถ่ายคลิปดูเล่นๆกันเลยคะ่ะลงติ k กต็อกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราชอบเข้าไปดูในติกต๊กต็อกกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสแล้วก็ได้รับการตอบรับได้แบบนี้ค่ะ แล้วจากที่พบไปก็คือเขาไม่เคยหยุดงานเลยใช่ไหมหรือยังไงไม่เคยหยุดงานค่ะปกติทางร้านจะหยุดอาทิตย์ละหนึ่งวันอะไรเงี้ค่ะแต่ทีนี้ก็ถึงจะให้หยุดก็ไม่ก็คือมาทํำครึ่งวันมาเองไม่ได้บอกแอบมามาขัดพื้นถูพื้นมาล้างถังมาแบบมาเก็บมากวาดมาปัดอะไรอเงี้ยนะคะจนวันนั้นก็คือเกิดแบบ การขอร้องว่าเออหยุดเถอะอยากให้เขาได้นอนพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเขาก็จะเดินมาทํางานช่วงแรกๆแต่พักหลังก็จะมีจักรยานก็จะใช้จักรยานเป็นพาหนะในการปัน่นมาเราก็รู้สึกแบบหน้าฝนด้วยฝนตกก็เกิดความเป็นห่วงอยากให้เขาได้พักค่ะก็ะะคือณตอนนี้คืออาริรัสก็เหมือนจะเริ่มมีแฟนคลับอะค่ะมีลูกค้าเข้ามาซื้อลูกชิ้นของเราแล้วก็มาตามหาอาริรัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้การต้อนรับอาริรัตแล้วกออ็นึกถึงพี่อาริรัตที่อาริลัสเลยค่ะจะก็อยากจะให้ความขยันของพี่อาริรัตเป็นแรงบันดาลใจในการทํางานของทุกๆคน<ม>ว่าจะทํางานที่ไหนก็แล้วแต่มันเหนื่อยก็จริงแต่อย่างน้อยก็ต้องอดทนแล้วก็เลยค่ะอีกอย่างหนึง่งอาริรัตเขามีใจที่จะทํางานรักงานนะคะเขาไม่เกี่ยงงานไม่ว่าจะลําบากแค่ไหนบางทีฝนตกเขาก็ตากฝนเพื่อที่จะมาทํางานเนี่ย